ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าวันนี้รายการของเราครับด้านด้นมาไกลนะฮะมาที่อยุธยาจริงก็ไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ใกล้กรุงเทพ เรามานะครับเพื่อจะมา เจอกับสองยอดฝีมือในด้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าเป็นสุดยอดของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ถ้ามาแล้วต้องได้กินสองเจ้านี้ครับถึงจะเรียกว่าโอ้โหต้องบอกเลยว่ามาถึงอยุธยาเลยคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนเลยว่าเรือที่ผมนั่งอยู่นี้นะฮะเป็นเรือที่แบบว่ารับผู้โดยสารทั่วๆไปนะครับที่จะอยู่ในตลาดน้ำอยุธยาใครก็นั่งได้แต่ว่าแหมต้องบอกคุณผู้ชมครับว่านั่งคนเดียวอ่ะมาคนเดียวมันก็แบบเหงาๆไง ถ้ามีแบบสาวสวยสาวงามอะไรเงี้ยแห่งอยุธยามานั่งข้างๆก็คงจะดีอะเนาะแบบคงจะแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เขินจังเลยอ่ะลุ้นดีกว่าว่าจะมีใครมานั่งกับระบ้าง
ก่อนแล้วนะคะ
รีบกลับมานะ
บ้างอ่ะ
ค่ะ
คิดถึงนะ
กอดเมียสิคะกอดเมีย
เกิดอะไรขึ้นครับ
กอด รักกันนะคะ
รีบกลับมานะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ไปแล้วโชคดีค่ะ
ไม่นะ
ไปแล้วโชคดีนะคะ
อย่าบอกนะว่าเรือจะจอดอ่ะ
ตายแล้วจะตกวันนี้ก็โชคดีค่ะ
โอ้โห อย่าบอกนะว่าเขาจะขึ้นเรือมากับผมอ่ะ ว้า
ตายแล้วคุณ ฉันเรียกคุณตั้งหลายรอบคุณไปรับฉันไอ้ฟู ไปเลยไปเลยรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
จะไปไหนจะไปไหน
อ้าวคุณบอกฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อไปก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออ
คุณผู้ชมครับและนี่และนี่คือแขกรับเชิญวันนี้ครับพี่โจโจ้โดมิแนนต์ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจกันได้เจอกันหิวก๋วยเตี๋ยวมากเลยค่ะมาแต่หกโมง
อ่ะเอางี้เดี๋ยวนี้พี่โจโจ้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกัน
ค่ะ
ให้พี่เป็นกรรมการหน่อย
พี่เป็นกรรมการ
ช่วยตัดสินหน่อยว่าสองเจ้าที่สุดยอดของอยุธยาพี่ชอบเจ้าไหน
พี่เป็นกรรมการหมายถึงว่าสองเจ้ามาตีกันเหรอคะ
สองเจ้ามาแข่งขัน
อ๋อ
ได้นะ
ได้เลย
เดี๋ยวนี้มาคอนเซ็ปต์ชุดอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นชุดอินเดียพลตะค่ะ
แล้วมันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเรือยังไงฮะ
เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมาสิค่ะกินก๋วยเตี๋ยวเออ
อ๋อเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ
อ่ะผมว่ารีบขึ้นเรือเลยดีกว่าครับผม
ค่ะไปเลยนะ
จาโรสไปเลยจาโรส
พี่จะพุ่งไปเลยไหม
เดินขึ้นไปพอ
ช่วยช่วยถีบพี่หน่อยดิค่ะถีบพี่หน่อย
ถีบไปตกน้ำแล้วขึ้นไป
บอกไปไปเลยครับสวัสดีค่ะโอ้ยดีใจมากเลยพี่หิวมากเลยนะคะ
ไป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  ไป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 
อืมถ้าพี่หิวมากเลย
อย่าไปทำอะไรคนขับเรือผมนะ
ค่ะ
คนขับเรือผม ตั้งแต่เขาขึ้นเรือมาเนี่ยผมไม่อยากนั่งต่อเลยอ่ะ คนอื่นเขานั่งปกติอ่ะ ดูดิ อะไรของเขาอะเฮ้ย
Every night in my dream
โอ้โห
I feel you I see you
My heart will go on
ค่ะ วิตาเขาถ่ายรูปพี่ใหญ่เลย
ถ้าไม่ เกรงใจเป็นรุ่นใหญ่ถีบตกเรือแล้วเนี่ย
I love you อะไรกันจะมาถีบไม่ได้ไงพี่เป็นแขกคุณนะ
ครับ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  โอ้ยอายเขาไหมเนี่ย
พี่ดูดีไหม
ดีดีครับดีเยี่ยมเลยครับต่อไปครับโอ้
ดูร้านไหมครับสวยไหมคะ วิตาเขาถ่ายรูปพี่ใหญ่เลยคุณ
อะไร จะมาเงียบๆอ่ะต่อต่อเลยฮะต่อเลยฮะต่อเลยฮะ
เขา เขาถ่ายรูปพี่ใหญ่เลย
โอ้โหดูดู
เอาเซ็กซี่ไหมคะ
จำครับอันนี้เขาเรียกเชือกผูกเรือเวลาเรือจะเข้าฝั่งเงี้ยเราก็จะผูกให้เรือไม่ไปไหนอ่าอันนี้ใกล้ถึงฝั่งแล้ว นะฮะเราก็ ผูกให้เรือไม่ไปไหนนะครับผม
เจ๊คน
อะไรฮะ
พี่ไม่ใช่นี้นะไม่ใช่ทุนไม่ใช่สมอนะ
โอ้ยเห็นผิดเห็นผิดเดี๋ยวผมว่าผมต้องพาคุณโจโจ้พี่โจโจ้ขึ้นบกก่อนนะฮะเพราะว่าโอ้ยเพราะว่าอยู่บนเรือไม่ไหวดูนะฮะเรือชงเรือชนหมดแล้วฮะคนคงขับไปหมดแล้วไปขึ้นบกเหอะพวกเราไป
อ้วนมากเลยคุณน้องขา
เอาขึ้นขึ้น
พี่ไง
ระวังล่วงระวังล่วง
โอ้คุณขาอ้าวคุณถ่ายรีบถ่ายเลยครับคุณน้องรีบถ่ายเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวดีๆลงไปนู่นยืนดีๆเมษาวพัดพงศ์
ฮะ เอาเหรอเอาเหรอเอา มาตรงนี้เลย
เออนั่นแหละ
เฮ้ยไหนกันเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไอ้โฟ
อะไรอะไร
นี่ตกลงตกลงกันเถอะจะมากินก๋วยเตี๋ยวหรือจะมาข่มขืนฉัน
อะไร โอ้โหนี่หิวก๋วยเตี๋ยวหรือหิวเด็กเนี่ยคนนี้
เมา
นี่ก็ปอบอย่างนี้ใจเย็นเอางี้เดี๋ยวจะไปกินแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ไปรู้จักกับสองทีมที่เขามาเข้าแข่งขันวันนี้ก่อน
เหรอ
ว่าเป็นอะไรร้านไหนมาอย่างไรใครบ้างไปดูเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปกิน
เหรอคุณ ยิงเหรอ
อ๋อตามพักกุ้งมาไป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 
ไปไปไปรีบไปเถอะอย่า เอบีซี แล้วข้าวเออหิว
โอ้หิวแล้วหนาเนี่ยเออ
สวัสดีค่ะเอ่อชื่อพี่ใยนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสะบัวค่ะ เป็นหมูน้ำตกแล้วก็เนื้อน้ำตกค่ะ เปิดมา หก ปีค่ะ หก ปีก็มีลูกค้าเอ่อให้ให้การยอมรับเยอะเหมือนกันนะคะ พอสมควรค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ เริ่มต้นจากเอ่อ เรียนเรียนหนังสือจบใหม่ๆนะคะ ก็ไม่ชอบไปทำงานประจำทีนี้ก็เอ่อพอดีเข้าไปบ้านไปบ้านของ คุณยายอะค่ะ แล้วก็เขาทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน ทีนี้เราก็ไปถูกใจเอ่อรสชาติแล้วก็ เอ่อกลิ่นความหอมของก๋วยเตี๋ยวก็เลยไปฝึกทำ ฝึกทำแล้วก็เอามาลองขาย ที่เด็ดเอ่อจะอยู่ที่น้ำซุปแล้วก็รสชาติที่เผ็ด <laughs> ส่วนมากลูกค้ามาทานที่นี่จะบ่นว่าเผ็ดร้อน <laughs> ค่ะ เพราะว่าจะใส่พริกเยอะก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติต้องเข้มข้น น้ำข้นชอบสไตล์การแต่งร้านเอ่อที่มันแบบว่าดูแล้วสบายตานั่งก็สบาย แล้วก็รสชาติก็เอ่อรสชาติก็อร่อย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงค่ะ โอ้แขกประจำส่วนมากจะเป็นคนกรุงเทพแล้วก็ ดาราก็มีมานะ ดาราก็มีน้องพอสน้องพอสสลันนะคะมา แล้วก็มีพี่โจอี้บอย แล้วก็เอ่อพี่หนุ่มคงกระพันที่ชอบมาบ่อยๆนะคะ พี่ชูศรีเชิญยิ้มก็มาแวะกันประจำก็เอ่อเดี๋ยวจะมีการแข่งขันการทำก๋วยเตี๋ยวระหว่างก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกของร้านคุณประนอม แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสะบัว ก็ทางร้านเราก็จะนำเอ่อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอยากให้ช่วยกันร่วมร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมติดตามการแข่งขันกันด้วยนะคะเอ่อที่อยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ
สวัสดีครับผมฉัตรชัย ตีตระกูลกิจนะครับ เป็นลูกชายคุณประนอมนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอมหน้าวัดพนมยงค์นะครับวันนี้นะครับ จะนำวิชาความรู้ที่คุณแม่ถ่ายทอด ให้กับผมนะครับนำไปแข่งขันการทำก๋วยเตี๋ยวนะครับกับคู่แข่งร้านก๋วยเตี๋ยวคลองสระบัวนะครับ ซึ่งผมจะไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวังครับผมสำหรับ สูตรเด็ดของก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกของทางร้านเรานะครับก็จะเป็นจุดเด่นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกต้มยำนะครับซึ่งวัตถุดิบของเราก็คือถั่วและพริกนะครับเราจะทำการคั่วเองป่นเองนะครับทำสดใหม่ทุกวันทำให้ได้ ความหอมแล้วก็ความเผ็ดนะครับส่วนอีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านนะครับก็คือเกาเหลาขาไก่นะครับซึ่งจะใส่ในหม้อดินปรุงเป็นรสชาติต้มยำรสจัดจ้านนะครับขาไก่ของเราก็จะตุ๋นให้เปื่อยนะครับประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงลูกค้าที่ที่ทานเข้าไปนะครับก็จะลิ้มรสถึงความนุ่มของขาไก่ของเรานะครับ ผมก็มีความมั่นใจเต็มร้อยนะครับที่จะไปท้าประลองกับอีกหนึ่งร้านนะครับแต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมก็ถือว่าผมทำเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ยินดีที่จะนำสูตรก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่นะครับไปเผยแพร่ให้ชาวอยุธยาได้รับรู้ด้วยครับ
เย้ และนั่นแหละครับคือผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองทีมนะฮะได้เห็นหน้าค่าตาใน พี ที อาร์ ครับแต่ตอนนี้เขาทั้งสองทีมนะมายืนข้างเราสองคนแล้วด้วยนะจ๊ะตอนนี้ครับด้านขวาพลากุ้งครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกคลองสระบัวพี่ใหญ่
ค่ะ
วันนี้ปิดร้านมาเลย
อ๋อค่ะวันนี้ปิดร้านมาค่ะ
มากี่คนฮะ
ห้าคนค่ะ
ห้าคน
ค่ะ
ยิงล้วนเลยเหรอฮะ
ค่ะ
อะไรฮะอะไรฮะ ฝั่งผมเสร็จแล้วทางฝั่งนู้นบ้างดิฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้นนะ
วันนี้เลยเหรอคะอันนี้เหรอคะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะคะอร่อยมากๆอร่อยจริงว่ารถติดเป็นสิบกิโลเลยนะคะไม่อยากจะพูด
รถติดเพราะคนไปซื้อเขา
ถูกต้อง
อ๋อไม่มีรถสิบล้อคว่ำอะไรไม่มี
จะบ้าเหรอไม่อยากจะพูดเลยนะ
เขาจากร้านไหนเนี่ย
คุณคะแนะนำตัวเลยครับว่าร้านคุณอยู่ตรงไหนนะคะเห็นไหมพูดเพราะ
ครับ ผมมาจากก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอมหน้าวัดพนมยงค์ครับ
อ๋อ
มา
ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอม
เออแล้วกูยังไม่ได้ถามเลยนะคะ
อ่ะฮะ
คุณคะวันนี้พาใครมาบ้างคะรบกวนแนะนำด้วยค่ะ
ก็พาทีมงานนะครับมีมีน้องแล้วก็มี
ลูกน้อง
ทีมลูกน้องครับครับผม
ค่ะแล้วก็
อ๋ออ้าวแล้วเมียเมียมายืนอยู่ด้วยฮะ
นี่ไงเมียเขาเอ
อ๋อเมียยืนอยู่นี่
ไม่มีครับยังยังโสดครับ
อ
โอ้
ยังโสด
เห็นไหมเห็นไหมเขาเปิดทางให้ฉัน
อ๋อยังโสดอยู่
อืมถูกต้องจะได้เมียวันนี้แหละ
อ๋อนะฮะนิดนึงครับวันนี้นี่ต้องถามพี่ยายก่อนว่าพี่ยายเตรียมตัวมานานแค่ไหนครับกับวันนี้
เอ่อก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาค่ะที่จะมาแข่งค่ะ
อืม โอ้ทางทางนู้นเป็นไงเตรียมไหม
อุ้ยยังไม่อยากจะพูดสามีรายงานไปเลยว่าเราเตรียมตัวขนาดไหนกี่วันบอกไปเลย ไม่อยากจะพูดรู้นะฟังฟัง
ให้เขาพูดสิ
เตรียมตัว เตรียมตัวก็วันหนึ่งอะครับ
วันเดียวเห็นไหมคนมีฝีมือวันเดียวก็พอ
เต็มที่ครับ
ไม่อยากหัวเราะ
ซึ่งวันนี้นะครับทั้งสองร้านนี้นะครับจะต้องมาท้าชนก้นครัวกันนะครับทำเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถูก ค่ะ
ในแบบที่ตัวเองถนัดนะฮะแล้วการตัดสินเนี่ยนะครับเราก็จะให้ประชาชนทั่วไปที่เดินอยู่ที่ตลาดน้ำอยุธยาแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบคนด้วยกัน
อืม
กินกินกินแล้วก็ให้คะแนนสดๆเลย
เดี๋ยวก็ไปถึงว่าใครกินกันไหนอร่อยก็เอาจานเฟี้ยงไปร้านนั้น
เอาช้อนใส่พอ
อ๋อ
นะครับผมไม่ต้องเพี้ยงจานแต่ว่าเรามีนะฮะเป็น
ค่ะ
วี ไอ พี หนึ่งท่าน very idiot person
ใครคะ วี ไอ พี แปลว่า Really V person
คือพี่นั่นเองพี่โจโจ้
พี่ จะบ้าเหรอ
นะฮะพี่โจโจ้มีคนเดียวมีห้าคะแนนเลย
พี่มีห้าคะแนนเหรอ
ใช่
อย่าหวังว่าจะได้เลยหล่อน <laughs> I love you
ทำไมพี่โอนเอียงขนาดเนี้ย
พี่ไม่ได้เอียงพี่ดูเขาโคงก็รู้นี่เขาเตรียมตัวจะไปไถนาแล้วเห็นไหมนะ
เขาขายก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
เออซึ่งวันนี้พี่โจ้จะมีห้าคะแนนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครได้คะแนนเยอะกว่า
อ่ะ ค่ะ อืม
ก็คว้าตะหลิวทองคำจากท้าชนก้นครัวไปเล
ว้าวว้าวเจอกัน
ย การันตีความอร่อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับก่อนจะแข่งขันนิดนึงฮะอยากให้พี่ใหญ่พูดถึงคู่ต่อสู้เราสักเล็กน้อย
เลิศ
อ๋อเอ่อสำหรับไก่ฉีกคุณประนอมนะคะ ก็เคยรับประทานค่ะ ของเขาก็อร่อยค่ะ อร่อยจริง
อืมมีคำคมอะไรไหมฮะ
ๆ วันนี้ต้องชนะอย่างเดียวค่ะ
โอ้มาชนะอย่างเดียวเลย
คุณฉัตรชัยคุณอย่ายอมแพ้นะคะคุณพูดเลยเลยคะอย่ายอมแพ้นะคะจะอยู่ข้างคุณ
ตอนคือตอนนี้ตอนนี้คุณผู้ชมครับผมเอ่อผมถ้าเป็นผมไม่พี่ชัยเนี่ยผมอยากเปลี่ยนฝั่ง
ทำไม
ใช่ไหมฮะพี่
อย่าพูดอย่างนั้นนะอย่าพูดอย่างนั้นนะอย่า
โอเคโอเค
ครับวันนี้ก็แพ้ชนะไม่สำคัญนะครับก็สำคัญที่ทางร้านนะครับจะโชว์ฝีมือให้เต็มที่ครับผม
อือหือ
โอ้โหพระเอกสุดๆเลยพี่ชัย
ผ่าน นี่มันแค่ไม่พอนะเขาบอกว่าวันนี้เขาดีใจมากที่ได้มาถ่ายทอดฝีมือสูตรของคุณแม่
อะ อ๋อคุณแม่
จริงไหมคะเห็นไหม
ครับผม
ผมว่าเรารีบไปแข่งเลยดีกว่าครับเริ่มสยองแล้วครับนับห้า สี่ สาม สองนะครับเป็นสัญญาการเปิดร้านหรือการเริ่มการแข่งขันนั่นเองนะฮะวิ่งไปเอาของมาเตรียมให้เรียบร้อยครับใครทำเสร็จก่อนยกมือ ไม่มีคะแนนอะไรนะครับทำให้รู้ว่าทำเสร็จก่อนแค่นั้นเองถ้าพร้อมแล้วช่วยกันนะพร้อมกัน
อ๋อ ห้า
ห้า สี
สี่
่
สามสอง
สาม สองหนึ่งเปิดร้า
action เร็วลุยลุยลุยวิ่ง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 แล้วเขาวิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่ง
น ลุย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 